กับแกล้มรอยร้อยยกสดอีกเมนูหนึ่งก็ต้องยกให้เมนูนี้เลยค่ะวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มแซ่บพุงวัวสูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายร่อยแซ่บจัดจ้านสดน้ำกันวูดวูดแน่นอนค่ะเพื่อนๆพุงวัวที่แอนทำไว้วันนี้ก็จะตักแยกหม้อเอามาทำต้มแซ่บกันค่ะเคล็ดลับความร่อยของต้มแซ่บก็ต้องเป็นข้าวคั่วกับพริกคั่วแบบไม่ไหม้หอมๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปทำกันเลยเริ่มด้วยตักต้มพุงวัวของเราแยกหม้อออกมาแบบนี้เลยค่ะสูตรต้มพุงวัวแอนก็ได้ลงไว้เพื่อนๆก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
วัน กัน ต้ม เคล็ด ตัก
พุงวัวกับน้ำซุปใส่หม้อแบบนี้จากนั้นก็เอาไปตั้งเตาได้เลยจากนั้นก็ตามด้วยหัวข่ากับตะไคร้ลงไปจากนั้นก็รอจนกว่าน้ำซุปจะเดือดเลยค่ะพอน้ำซุปเดือดก็มาปรุงรสกันปรุงรสด้วยพริกขี้หนูสดบุบลงไปแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วจากนั้นก็ตามด้วยพริกป่นที่คั่วใหม่ๆหอมๆเลยค่ะถึงจะร้อยก็พงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนชาตามด้วยน้ำมะนาวลงไปค่ะเปรี้ยวตามชอบได้เลยแล้วก็น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะเพื่อนๆก็ชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งซอยลงไปได้เลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับเมนูต้มแซ่บพุงวัวเคล็ดลับความร่อยของเมนูนี้นะคะคือต้องใส่ข้าวคั่วที่คั่วไม่ไหม้หอมๆ
จาก แล้ว ความ เพื่อน ปิด เคล็ด และ
พริกคั่วก็ต้องเป็นพริกคั่วป่นแบบไม่ไหม้หอมๆเช่นกันค่ะก็ต้องใช้น้ำมะนาวสดจะให้ทั้งความเปรี้ยวและความหอมร่อยมากๆว่าเพื่อนๆทนในที่ทำต้มพุงวัวไว้ก็ลองเอามาแยกหม้อทำต้มแซ่บแบบนี้
และ เอาเป็น ก็จะได้
กับแกล้มแบบร่อยจัดจ้านยกสดติดใจกันแน่นอนค่ะ